สวัสดีครับอยู่กับหมอต้องครับผมวันนี้จะมาสอนวิธีการนวดเพื่อแก้อาการนิ้วล็อกกันนะครับมีรายละเอียดบ้างอย่างไรบ้างนะครับผมติดตามชมกันเลยครับผม ครับ เนื่องจากว่าคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมก็ลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนิ้วล็อกไปนะครับทีนี้ก็เลยมี คำถามจากสมาชิกบางท่านนะครับบอกว่าคุณหมอครับขอวิธีการนวดแบบทำตามได้ด้วยตนเองที่บ้านหน่อยครับผมว่าเราจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับเพราะคลิปที่ผ่านมาเนี่ยก็คือจะรวมทั้งมีวิธีการดูแลตัวเองแล้วก็ไปที่โรงพยาบาลหรือว่าแผนกกายภาพนะครับผมในการใช้เครื่องมือต่างๆในการร่วมรักษานะครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนวดนะครับผมอันดับแรกนะครับผมเวลาที่เราจะนวดคลึงเนี่ยนะครับ นี่ตรงอันนี้นะครับก็คือที่ผมกากบาทไว้ก็คือเป็นบริเวณที่เกิดเรื่องนะครับที่เป็นเหมือนกับปม ตัวที่ตัวผังผืดนะครับตัวปลอกหุ้มเอ็นเนี่ยมันมีการอักเสบเกิดขึ้นนะครับถ้าเป็นนิ้วชี้กลางนางก้อยเนี่ยมันจะอยู่กึ่งกลางระหว่างโคนนิ้วนะครับผมกับตัวไอตัวเจ้าตัวเส้นวาสนา ใช่ไหมน่าจะใช้เส้นวาสนาครับผมก็เวลาคลึงนะครับผมในแต่ละจุดเนี่ยครับผมเราก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งเนี่ยนะครับกดคลึงประมาณสัก 20-30 วินาทีนะครับความแรงในการกดนะครับก็คือกดให้แบบว่าเล็บของเราเนี่ยจากเดิมเล็บของเราเนี่ยนะครับเป็นสีชมพูนะกดให้มีความแรงประมาณว่าให้มันเห็นเป็นสีขาวประมาณครึ่งเล็บประมาณนี้นะครับหรือกดความแรงแบบปานกลางนะครับผมกดคลึงเบาๆแล้วก็หมุนหมุนคลึงเบาๆประมาณสัก 20-30 วินาทีนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่นับนะครับผมจะชอบให้คนไข้หายใจเข้าออกลึกๆประมาณสัก 2-3 รอบนะครับผมนะครับก็คือกดไปตรงบริเวณนิ้วที่เรามีปัญหานะครับผม1ยกนะครับประมาณ 20-30 วินาทีนะครับทำประมาณสัก10 ครั้งนะครับผม10 ครั้งนะครับ โอเคหลังจากที่นวดตรงบริเวณจุดที่มีปัญหาเสร็จแล้วนะครับผม ลืมบอกไปนิ้วโป้งนะครับพิเศษกับจุดอื่นก็คือว่าจุดที่มันเป็นปมหรือที่มันเกิดการล็อกเนี่ยมันจะอยู่ตรงบริเวณโคนนิ้วพอดีนะครับซึ่งจะมีความแตกต่างกับนิ้วอื่นๆนะครับนิ้วอื่นๆก็คือว่าจะมี ตัวการหนาตัวของปลอกหุ้มเอ็นเนี่ยบริเวณตรงช่วงระหว่างโคนนิ้วนะครับผมกับไอตัวเส้นลายนิ้วมือนะครับผมแต่นิ้วโป้งอยู่ตรงโคนนิ้วพอดีเลยนะครับผมโอเคหลังจากที่เรานวดคลึงเสร็จแล้วนะครับผมก็คือทำการดัดนะครับผมเวลาดัดก็คือดัดลักษณะนี้ เบาๆนะครับโยกเบาๆให้รู้สึกมันตึงเพื่อที่จะทำให้ตัวเอ็นของนิ้วมือเนี่ยนะครับมันได้รับการยืดนะครับผมก็จะเป็นการเพิ่ม การเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ทำให้ตัวการหนาตัวหรือการอักเสบของตรงบริเวณ จุดที่เป็นนิ้วล็อกเนี่ยนะครับผมมันหายได้เร็วขึ้นนะครับ โอเคอันนี้เป็นขั้นประถมนะครับผมต่อไปขั้น advance นะครับผม เราก็จะนวดตามแนวของตัวเอ็นของนิ้วมือนะครับผม มาอันนี้ก่อนมาดูนี้นิ้วมือนะครับผมถ้าเป็นนิ้วไหนนะครับผมเราก็ไล่นิ้วไล่ก็คือกดคลึงไล่ตามแนวเส้นนี้เลยที่ผม mark เอาไว้นะครับผมตามจากนิ้วมือนะครับไล่ลงมาไล่ลงมาแล้วก็จนกระทั่งไปถึงตรงบริเวณกึ่งกลาง ของแขนนะครับผม ก็คือไล่ลงมาเลยคลึงกดเบาๆนะครับผมนวดมานะครับผมไล่มาตามแนวไปตามแนวของตัวเอ็นเลยนะครับเป็นนิ้วไหนก็นวดนิ้วนั้นนะครับผม โอเค สองท่านะครับผมอีกอันนึงนะครับก็จะเป็นจุดที่เป็นเอ็นนิ้วมือเหมือนกันนะครับผมก็คือเมื่อสักครู่นี้อันนี้คือเป็นเอ็นของกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า FDS นะครับ Flexor Digitorum Superficialis นะครับช่างมัน <laughs> อีกอันนึงนะครับก็คือเป็นเอ็นนะครับของนิ้วมืออีกอันนึงนะครับเอ็นนี้อันนี้มันจะอยู่ตรงอันนี้นิ้วก้อยนะครับผมแล้วก็อันนี้คือเป็นสันกระดูกนะครับผมแล้วเลื่อยมาจนถึงตรงบริเวณข้อศอกนะครับมันจะอยู่ตรงเหนือจากตรงบริเวณข้อศอกเนี่ยประมาณ4นิ้วมือนะครับผมโซนด้านในนะครับผมก็เลยคลึงกดคลึงนวดไปนะครับผมนวดไป นะครับผมมันก็จะทำให้ช่วยเอ็นทำให้ตัวเอ็นนิ้วมือเนี่ยมันผ่อนคลายลงไปนะครับแล้วก็ประกอบกับที่เรานวดเฉพาะจุดที่บริเวณตรงโคนนิ้วด้วยเนี่ยนะครับมันยิ่งเสริมฤทธิ์ทำให้ผลการรักษาเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ หลังจากที่นวดเสร็จแล้วนะครับเราก็ ทำการแช่น้ำอุ่นนะครับเวลาแช่น้ำอุ่นก็แช่ลงไปให้เลยบริเวณข้อมือไปนะครับแล้วพอแช่เสร็จปุ๊บให้บริหารในน้ำอุ่นด้วยนะครับถ้าบริหารก็ทำตามอย่างนี้นะครับผมทำอย่างนี้ท่าที่1แล้วก็กำเบาๆนะครับผมประมาณสัก10ทีนะครับผม ท่าที่1นี่ครับท่าที่1ทำอย่างนี้เหมือนงูฮะก็ไป ท่าที่2นะครับผมท่าที่2ก็ทำอย่างนี้นะครับผม แล้วก็กำแค่กำเป็นท่าทำเป็นท่าเฉยๆไม่ต้องแบบกำแรงๆอย่างนี้นะครับผม ครับผมทำ2ท่านี้สลับกันนะครับท่าละประมาณ10 ถึง 20 ครั้งนะครับในน้ำอุ่นนะครับแค่นี้ก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆบรรเทาอาการ นิ้วล็อกนะครับไม่ว่าจะเป็นอาการเจ็บปวดหรืออาการติดนะครับของตัวนิ้วล็อกได้แล้วครับครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ